นี่มาดูกันทำเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
โอเคดิ
<laughs> ทำ
แคบหมูแคบหมู
อะไรแคบหมูครับ
แคบหมู
อันนี้วันนี้ก็สั่งจากโลครับ
มีเท่าไรเขาเอาหมดแต่ว่าเองไม่มีให้เขา
ครับตอนนี้อยู่กับคุณอะไรนะครับ แม่อะไร
นางจ้ะนาง
ชื่อนาง
ชื่อนางนาง
ชื่อนางนาง
จ้ะ
<laughs> อยู่กับบ้าน
เฟสนางนาง
อยู่เฟซดานางนางอยู่กับบ้านโนนตะโกนะครับ
ไปรถตะโก
ทำหมูแล้วก็ขายแคบหมูมานานยังครับ
ได้ประมาณ10 ปีแล้วจ้ะ
10 ปี
จ้ะ
แต่ข่าวว่าทำไม่นี่กว่าจะได้ความอร่อยทำหลายขั้นตอน
จ้ะ
มี ทำครั้งแรก
สามรอบ
3 รอบ
จ้ะ
แล้วก็กว่าจะได้ก็ต้องขามคืนไหม
ขามคืนถ้าไม่ขามคืนก็ไม่พอง
ไม่โพง
ไม่โพงต้องให้โพงต้องให้กรอบอร่อย
ไม่โพงไม่กรอบครับผม
จ้ะ
โอ้โห
นะ
แต่ว่าขั้นตอนนาน
ต้องสามรอบ
หมูที่เราทำนี่ก็เป็นหมูคุณภาพ
จ้ะ
รับมาจากปากช่อง
จ้ะ
ถือว่าเป็นฟาร์มที่มีคุณภาพเนาะ ก็ สนใจก็มาสั่งมาซื้อมาหา
จ้ะ
ขายนานยังหมู
ก็ประมาณ10 ปี
10 ปี
จ้ะ
ก็ถือว่าโอ้แต่ว่าลูกค้าก็ติดใจมีลูกค้าประจำไหม
มีลูกก็ได้อยู่ก็ลูกค้าประจำนี่แหละ
ก็เราตะเวนตะเลขายหรือก็สั่งเป็นมัดประจำว่า
เล่หมู่บ้าน
ก็วิ่งเล่ตามหมู่บ้าน
อัน
จ้ะแต่ก็มีงานอะไรเขาก็สั่ง
นี้พ่อบ้านนะครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับผม สุพจน์ระบายคำ
สุพจน์ สนใจแต่ว่าหมูนี่เราหมูแม่หรือหมูลูกหมูขุนหมูอะไร
หมูขุนครับผมหมูขุน 100 โล
หมูขุน จากฟาร์มปากช่องเนาะ
ครับผม
หมูไม่เกิน100 โล
100 110 105อย่างเงี้ยมาตรฐานเขาแค่ไม่เกิน120ครับผมแต่ช่วงนี้ก็คือจะมีแต่90
ประมาณ 110 ปั๊บ
100 90 100
ตัวนี้ก็ ส่วนมากทำ เราทำตามออเดอร์หรือทำทุกวันเราไปรีขายด้วยส่วนใหญ่
ก็ทำ
ทั้งสองอย่าง
ทุกวัน
ทำทุกวัน
ทำขายทุกวัน
ทำมา 10 ปี
หมูทำทุกวันครับผมแต่
จ้ะ
ทำมา10 ปี
กากหมูยังไม่ค่อยได้ทำดอก
แต่กากหมูไม่ค่อยได้ทำนะเขาสั
เพราะว่าลูกค้าเขาจะสั่งหนังสดไป่ทำเอง
งหนังสดไปทำเอง
อ๋อ
จ้ะ
มันง่าย
แต่
แต่ว่าเนี่ย
กว่าเนาะ
นี่ลูกค้าเขาสั่งเขาจะกลับกรุงเทพเลย
เขาอยากกลับเขาอยากได้เป็นลูกเขากลับกรุงเทพก็เลยสั่ง
เลยต้องทำให้เขา เขาบังคับให้ทำให้
ก็เลยต้อง
อันนี้คุณไม่ฉีดยาไม่อัดน้ำ
ไม่ฉีดยาไม่อาบน้ำ
ครับไม่ฉีดยาไม่อัดน้ำรับประกันได้
จ้ะ รับประกันได้
โอเคครับเราก็อยู่กับ คุณนาง
จ้ะ
กับคุณสุพจน์บัน คุณลุงเนาะ
ครับผม
บ้านนนตะโกสนใจสั่งเผื่อเขาสนใจสั่งหมูได้ไหม
ได้ <laughs> เดี๋ยวโทร
ขอเบอร์หน่อยครับ <laughs> เอาบอกเขาด้วย
087
087
009
009
0737
0737
จ้ะ
สั่งหมูได้
จ้ะ
เนาะ ถือว่าสะอาดบริสุทธิ์ไม่ฉีดน้ำไม่ฉีดยาไม่อัดน้ำ
จ้าจ้าจ้ะ
กับเป็นหมูรุ่นหมูขุน
เป็นหมูขุน
โอเคครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ